ดูวิธีการขึ้นต้นมะพร้าว โอ้โห ดู
ขั้นตอนการขึ้นมะพร้าว
อ่า
โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ครับวันนี้เรา
ภาคภาคนะครับ
จะพาท่านมาดูนะครับ ขั้นตอนการขึ้น ต้นมะพร้าวนะครับ โดยฝีมือนะครับ การประดิษฐ์เครื่องมือขึ้นนะครับ เครื่องทุ่นแรงครับ สมัยก่อนนี้อาจจะใช้ลิงนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ต้องแล้วนะครับ เพราะว่าคนพัฒนาฝีมือคุณภาพนะครับ เครื่องมือทันสมัย
ลิงตกงานเนี่ยดิ
นะครับ ปลอดภัยนะครับ
ลิงตกงานเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงนี้ลิงจะตกงานนะครับ นี่แหละครับ วิธีการของเขานะครับ โอ้สวยหรูครับ ขยับไปทีละขั้นตอนนะครับ บางท่านก็ยังไม่เคยเห็นนะครับว่า เครื่องมือทันสมัย ที่ได้ดัดแปลงโดยไอเดียของคนที่ขึ้นนะครับ
ภูมิปัญญา ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ก็จะไปนั่งนะครับ สบายนะครับ มีเท่าไหร่ก็ลงหมด
<laughs> ยุคนี้เป็นยุคที่ ลิงตกงาน เพราะว่าคนประดิษฐ์ สิ่งของใช้เองหมดแล้ว เอาไงก่อนครับเนี่ยเอาตัวไหนก่อนเนี่ย โอ้ต้องมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว
ลบลบหน่อย
หลบหน่อย โอ้
อย่างแจ๋วเลย
ไอ แดดแดดสอง
เด็ดสอง
ย้อนแสง บังไหม ย้อนแสง
ทีหลังทำมั่งสิ ตัวขึ้น
แกขึ้นเก่งเนี่ย
ฮะ
แกขึ้นเก่ง